วันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2024 วันนี้สำหรับชาวคริสต์ทั่วโลกนะครับ ไม่ใช่เป็นวันอาทิตย์ธรรมดานะครับ แต่ว่าเป็นวันอาทิตย์สมโภชปัสกา ซึ่งหมายความว่าวันที่สำคัญสุดยอดของศาสนาคริสต์นั่นเอง ถ้าหากไม่มีวันปัสกา หรือถ้าไม่มีวันอีสเตอร์ ความหมายของศาสนาคริสต์ก็จะไม่มีและไม่จำเป็น คือศาสนาคริสต์จะไม่จำเป็นต้อง ปรากฏอยู่ในโลกนี้เลย เนื่องจากว่าความเชื่อเรื่องของการกลับคืนชีพของพระเยซูคริสต์นั้นเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของศาสนาคริสต์ ฉะนั้น จึงมีความหมายอย่างสุดยอดนะครับ ในช่วงเทศกาล ปัสกานี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเทศกาลที่ เฉลิมฉลองกันอย่างสูงสุดในของศาสนาคริสต์ซึ่งจะบอกกันไปแล้วสำคัญกว่าเทศกาลคริสต์มาสด้วยซ้ำไป เพราะว่า ทำไมคริสตชนนะครับ ถึง จะต้องมีวันเหมือนกับวันศักดิ์สิทธิ์วันบังคับว่าคริสตชนทุกคนนั้นจะต้องมานมัสการพระเจ้าในวันอาทิตย์ ก็คือเหตุผลเดียว ก็เพราะว่าวันอาทิตย์เป็นวันพระเจ้าที่ทรงกลับคืนชีพ เป็นวันที่มีความหวังสุดยอดแห่งชีวิต เป็นวันที่ทุกคนจะต้องรอคอย หมายถึงว่าเป็นการตอบโจทย์ที่ทุกศาสนา ต้อง ตอบคำถามนี้นะครับ โจทย์ที่ว่าตายแล้วไปไหน ชีวิตหลังความตายแล้วไปไหน นะครับ ฉะนั้นแต่ละศาสนาก็จะมีคำตอบที่แตกต่างกันไป จะมี มุมมองหรือว่าหลักปรัชญาหลักคำสอนของศาสดาต่างๆนั้น จะแตกต่างกันไป ศาสนาคริสต์นั้น ชัดเจน คือ ต้องผ่านวันศุกร์ นั่นก็คือวันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์วันศุกร์ Good Friday วันศุกร์อันแสนประเสริฐ ชีวิตมนุษย์นั้นไม่ยั่งยืนอยู่ในโลกนี้เป็นการเดินทาง และการเดินทางนั้นเราก็จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆในปัญหาชีวิตมากมายทีเดียว และในที่สุดแล้วชีวิตมนุษย์นั้นไม่อมตะนะครับ ชีวิตมนุษย์นั้นจะต้อง เผชิญกับ สารพัดอย่างตั้งแต่เด็กจนถึงวัยชรา จะต้องถ้าพูดภาษาทางพุทธก็คือต้องเผชิญกับ เกิดแก่เจ็บตายว่าอย่างนั้นเถอะก็ต้องทุกคนเป็นสัจธรรมนะครับเราต้องเผชิญกับความตายแต่ทีนี้เมื่อเผชิญกับความตายแล้วก็เป็นที่แน่นอนว่าชีวิตของเราในโลกนี้มันจะไม่ยั่งยืนไม่คงอยู่คงตลอดกาลนิรันดรฉะนั้นเราก็ต้องหวังบ้านแท้ถาวรที่อยู่ในอาณาจักรพระเจ้า และนั่นก็คือชีวิตหลังความตายสำหรับชาวคริสต์จึงตอบโจทย์หรือชีวิตหลังความตายก็คือเรานั้นมีชีวิตหน้าแน่นอนก็คือชีวิตที่พระเยซูคริสต์นั้นนำมาให้เราเป็นชีวิตหลังความตายชีวิตที่กลับคืนชีพใหม่พร้อมกับพระองค์นะครับ ดังนั้น การที่ความเชื่อเรื่อง พระเยซูคริสต์กลับคืนชีพนั้นมีหลายทฤษฎีทีเดียวที่คนก็พยายามที่จะตั้งสมมุติฐานขึ้นมาเพื่อจะพิสูจน์ว่าพระเยซูคริสต์กลับคืนชีพจริงหรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้วันนี้พ่อจะได้ไม่มีโอกาสที่จะมาอธิบายเรื่องนี้ต้อง ใช้เวลาเหมือนกันเพราะว่ามีคนตั้งสมมุติฐานมากมายทีเดียวเช่นว่า สมมุติฐานข้อที่หนึ่งว่า คนที่ไปที่หลุมศพนั้นอาจจะไปผิดหลุมเพราะว่ามีหลายหลุมศพสมัยนั้นนะครับมีคูหาฝังศพมากมาย แล้วก็ หญิงพวกเหล่านั้นก็อาจจะ ไปแบบหน้ามืดตามัวไปแล้วก็เสร็จแล้วก็ ไม่รู้จะหลงทางอะไรต่างๆบ้างไปผิดหลุมศพบ้างไปอุโมงค์ที่ยังไม่ได้ฝังบ้างอะไรก็หลายคนตั้งทฤษฎีแต่ก็ไม่ได้เป็นจริงเช่นนั้นเมื่อพิสูจน์แล้วนะครับเพราะว่าเขาจะต้องจำได้อย่างแน่นอนนะครับว่าพระอาจารย์นั้นอยู่ตรงไหนแล้วก็ ที่หลุมศพเหล่านั้นจะมีทหารโรมันเฝ้าจำนวนมากทีเดียวฉะนั้นจะหลงทางไปได้ยังไงเมื่อไปที่นั่น แล้ว หินที่ปิดอุโมงค์นั้น มีน้ำหนักถึง 2,000 กิโลกรัมก็คือ2ตันนั่นเองใครล่ะจะเป็นคนเปิด ออกจากหินนี้ออกจากอุโมงค์นั้นได้นะครับฉะนั้นก็มีเรื่องต่างๆมากมายแล้วทหารหายไปไหน ถ้าเกิดเขาไม่เฝ้ายามกันตลอดทั้งคืนนั้นก็มีโทษกับกฎหมายโรมันก็มีโทษถึงประหารชีวิตทีเดียวนะครับที่ละเลยหน้าที่อะไรต่างๆนานาฉะนั้นในวันต่างๆเหล่านี้เราก็จะได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องนี้มากมายทีเดียวและอย่าลืมนะครับในสมัยนั้น คนที่เป็นปฏิปักษ์เป็นคู่อริของพระเยซูคริสต์ยังมีอยู่อีกจำนวนมากทีเดียว และ จะเป็นไปได้อย่างไรถ้าถูกกล่าวหาว่า พระเยซูคริสต์นั้นบรรดาศิษย์มาขโมยศพไป จะไปขโมยได้ไงเพราะศิษย์ต่างๆเหล่านั้นกลัวชาวยิวแทบจะแย่อยู่แล้ว แตกหนีกระเจิงไปแล้วไปหลบซ่อนอยู่ที่ไหนต่างๆนานาก็ไม่รู้ และถ้าเป็นขโมยขโมยก็ต้องรีบนำศพไป เรียกว่าไม่ต้องมีเวลาคิดต่างๆแล้วจะผ่านทหารโรมันไปได้อย่างไร นะครับ และ ที่ วันนี้ในพระคัมภีร์พระวรสารบอกว่าเซนต์ปีเตอร์และบุญเปโตรและบุญจร ไปที่หลุมศพนั้นพอไปเห็นผ้าที่ห่อพระศพนั้นพับไว้อย่างดี พับไว้อย่างเรียบร้อยนะครับผ้าที่คลุมพระเศียรอะไรต่างๆนานา ถ้าเป็นขโมยเขาจะมานั่งพับ ผ้าคลุมศพอย่างนั้นเทียวหรือนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับแล้วก็มีบางคนจะใช้ทฤษฎีพิสูจน์อีกว่าพระองค์ไม่ได้ตายจริงบนไม้กางเขนแปลงเพียงแต่สลบไปนะครับอันนี้ก็เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งบอกสลบไปแล้วแล้วเสร็จแล้วพอนำไปฝังในอุโมงค์เจออากาศที่เย็นที่ชื้นแล้วกลับมามีชีวิตแล้วก็หนีไปอยู่ที่นู่นที่นี่ไปเจริญชีวิต ในประเทศอินเดียบ้างในที่ไหนบ้างเยอะแยะนะครับก็มีพูดกันกล่าวสารพัดนานาแต่อย่างไรก็ตามในที่สุดแล้ว สมมุติฐานที่หลายคนตั้งเอาไว้นั้นก็ตกลงไปหมดทุกข้อแต่วันนี้เรามาตั้งสมมุติฐานว่า เรานั้นเป็นชาวคริสต์ทุกคนจะต้องมีความเชื่อแบบนี้เพราะว่า ขึ้นอยู่กับเราว่าพระองค์ยังประทับอยู่กับเราแล้วพระองค์ก็ได้ปรากฏองค์ให้กับ หลายบุคคลทีเดียวที่ได้เห็นและเป็นพยานได้และบุคคลที่พระองค์ปรากฏองค์นั้นมีคนหนึ่งเคยเป็นศัตรูร้ายกาจของศาสนาจักรคริสต์นะครับนั่นก็คือเปาโล เปาโลนี่เป็นฟาริสีที่เรียกว่าเบียดเบียนศาสนาจักรแต่ในที่สุดเมื่อพระเยซูคริสต์ผู้ทรงกลับคืนชีพนั้นปรากฏองค์แก่ เปาโลนั้นจึงเป็นพยานเรื่องนี้มีบุคคลสำคัญในศาสนาจักรนะครับที่ได้ พูดถึงเรื่องนี้เรื่องการกลับคืนชีพของพระองค์และก็พิสูจน์ได้และพระองค์ยังประทับอยู่ในท่ามกลางเราจนถึงวันนี้อยู่กับพระศาสนาจักรตลอดเวลาฉะนั้นพระศาสนาจักรคริสต์นะครับ แม้ว่าจะเผชิญกับมรสุมอย่างมากมายทีเดียวแต่ก็อย่าลืมว่า มรสุมอันนี้ก็ไม่ทำให้ศาสนาจักรนั้นต้องล่มไปเลย ฉะนั้นวันนี้แหละคำว่าปัสกานั้นจึงสำคัญมากที่สุดสำหรับชีวิตคริสตชนนะครับทุกนิกาย แม้ว่าในช่วงนี้เราอาจจะสมโภชยังไม่ตรงกันบางนิกายนะครับ แต่อนาคตข้างหน้านี้เราจะสมโภชตรงวันด้วยกันนะครับ ฉะนั้นนี่เป็นเรื่องหนึ่งเป็นหัวใจหลักของความเชื่อเรานะครับ ว่า พ่อจะเปรียบเทียบง่ายๆกันแล้วกันว่าทำไมเราจึงมีความเชื่อถึงขนาดนี้ ก็เปรียบเสมือน ความพระคริสต์นั้นเป็นความหวังสูงสุดของชีวิตของมนุษย์ที่หลังความตายไปแล้ว ก็เปรียบเสมือนว่าพระองค์นั้นเป็นขบวนหัวรถจักรที่พระองค์นำเราผ่านความตายไปสู่ชีวิต ฉะนั้นเราที่เป็นมนุษยชาตินั้นก็เปรียบเสมือนเป็นลูกขบวน เป็นเหมือนกับขบวนรถไฟที่เราเป็นขบวนอยู่ต่อท้ายกันไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าในความเป็นมนุษย์นั้นเราอาจจะยังมีความบกพร่อง เราอาจจะเวลารถไฟนั้นจอดตามสถานีต่างๆ กล่าวคืออยู่ในโลกนี้ เราอาจจะลงไปทำธุระอะไรบ้าง ไป อะไรออกมาพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าไปไหนก็ตาม แล้วเรายังเดินทางไปไม่ถึงสุดปลายทางชีวิตจริงๆ เราอาจจะหยุดเดินทาง แต่อย่าลืมว่าเราอย่าทะเลถลายใช้เวลาในต่างๆในโลกนี้อย่างผิดพลาด และกลับไปขึ้นรถไฟไม่ทัน เพราะว่ารถไฟนั้นที่พระองค์นำไปนั้นจะต้องนำชีวิตตั้งแต่เกิดจนถึงวันที่เรา จบชีวิตนั้นไปเลยนะครับ กล่าวคือพระองค์จะนำเราผ่านจากความมืดไปสู่ความสว่าง ผ่านจากการเป็นทาสไปสู่การเป็นไทย ผ่านจากความชั่วร้ายจากความตายไปสู่ชีวิตใหม่ ด้วยเหตุนี้แหละ ในสัญลักษณ์ต่างๆที่เราใช้ในวันฉลองอีสเตอร์หรือปัสกานั้น เราจะเห็นได้ง่ายเป็นรูป กระต่าย รูป ไข่ นะครับ เป็นรูปผีเสื้อ เป็นรูปเทียน ทุกอย่างนี่มีชีวิตมีสัญลักษณ์หมดนะครับ เพราะตามปกติแล้วคำว่าอีสเตอร์นี่มาจากคำว่าอะไรนะครับ อันนี้คำว่าอีสเตอร์เป็นภาษาอังกฤษโบราณนะครับ หรือว่า เป็นภาษาของแองโกลแซกซัน หรือเป็นภาษาดั้งเดิมทีเดียว แต่ว่าตามตำนานแล้วก็บอกว่ามาจากภาษาเยอรมันนะครับ เพราะว่าคำว่าออสเตอร์หรือออสเตรเนี่ย ออสเตรเนี่ยมาจากเป็นเรื่องราวของเทพเจ้าผู้หญิงนะครับ ที่เป็น ผู้ให้ความอุดมสมบูรณ์แก่ฤดูใบไม้ผลินั่นเอง ชาวเยอรมันเริ่มแรกจึงเรียกหรือว่ารุ่งอรุณนะครับเป็นเทศกาลแห่งรุ่งอรุณหมายถึงว่าตอนช่วง อีสเตอร์นั้นจะเป็นช่วงที่เราเฉลิมฉลองชีวิตใหม่หลังจากที่ผ่านความหนาวเหน็บฤดูหนาวมาแล้วก็จะเกิดฤดูใบไม้ผลิจะเกิดชีวิตใหม่ฉะนั้นสัตว์ป่านานาชนิดโดยเฉพาะกระต่ายก็จะเกิดลูกเกิดหลานอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับหรือว่าสัญลักษณ์ที่เป็นไข่ นั่นก็เลยคือไก่ไข่ไก่นั้นเอามาระบายสีนั่นก็คือการมอบไข่ให้แก่กันและกันนั้นก็หมายถึงว่าให้ชีวิตใหม่นะครับอันนี้เป็นต้นนะครับและคำว่า อีสเตอร์จึงเป็นภาษาอังกฤษที่มาใช้ทีหลังนะครับส่วนภาษาดั้งเดิมภาษาฮีบรูนั่นก็คือเปซาก เปซากนั่นก็คือ Passover เราก็มาแปลว่าแปลปัสกาปัสกาก็คือการผ่านจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์สู่อิสรภาพไปสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาไปสู่ดินแดนคานาอันก็หมายถึงในสวงสวรรค์นั่นเองทำให้เรามีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มั่งคั่งนั่นเองก็กล่าวคือว่าชีวิตหลังความตายนั้นการเข้าไปอยู่ในพระเจ้านั้นกันกับคืนชีพร่วมพระสิริมงคลกับพระองค์นั้นจึงเป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตฉะนั้นพระองค์นั้นเปรียบเสมือนรถไฟตามที่พ่อบอกและเป็นหัวขบวนจักรที่นำมนุษยชาตินั้นชนะบาปชนะความตายและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดรอย่างอมตะที่สุดนะครับฉะนั้นเราก็จะต้องไม่พลาดถึงเรื่องนี้ทุกคนนั้นแม้ว่าจะออกนอกลู่นอกทางไปบ้างแต่เราก็ต้อง อย่าลืมว่าเราต้องกลับมาให้ทันอย่าทะเลถลายแล้วก็พระองค์ให้โอกาสทุกคนนะครับจนวินาทีสุดท้ายในการเจริญชีวิตในโลกนี้เพื่อจะได้มีชีวิตใหม่นะครับและนี่แหละก็คือความหมายของวันที่เรามาสมโภชวันที่พระเยซูคริสต์นั้นได้รับชัยชนะในวันนี้เองชัยชนะเหนือความตายความตายนั้นไม่มีพิษสงใดๆอีกต่อไปความตายนั้นก็เป็นเพียงแค่ทางผ่านเท่านั้นเองฉะนั้น จึงเราตอบชีวิตหลังความตายตลอดนิรันดรได้ในศาสนาอื่นอาจจะตอบเป็นแบบอื่นนะครับอย่างเช่นพุทธศาสนานั้นอาจจะเชื่อถึงเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดสุดแล้วแต่บุญสุดแล้วแต่กรรมของพี่น้องก็แล้วกันนะครับแต่ว่าต้องชดใช้กรรมกันทั้งนั้นนั่นเป็นทฤษฎีของทางพุทธแต่ว่าทฤษฎีของทาง คริสต์นั้นชีวิตเรานั้นมีชีวิตอยู่ในพระเจ้า ชีวิตในโลกนี้เป็นการเดินทางในโลกเพื่อหวังอย่างเดียวก็คือชีวิตในสันติสุขนิรันดรพักผ่อนอยู่ในพระเจ้าตลอดนิรันดรและร่วมสิริมงคลกับพระองค์ตลอดกาลนิรันดรนะครับฉะนั้นจึงเตือนสติเราว่าเกิดมาในโลกนี้หนึ่งครั้งเราต้องใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าอย่างมีความหมายฉะนั้นต้องกลับมาร่วมสิริมงคลกับพระเจ้าให้ได้นะครับเพราะพระองค์มาไถ่บาปเรามนุษย์แล้ว วันศุกร์ศักดิ์สิทธิ์วัน Good Friday นั้นจึงสำคัญนะครับบางทีพี่น้องชาวคริสต์นั้นคาทอลิกนั้นมีพิธีกรรมเดินรูปเราเรียกว่า14ภาค และภาคที่14ก็คือการฝังพระเยซูคริสต์ไว้ในพระคูหาซึ่ง ถ้าเราจบอยู่แค่ภาคที่14ชีวิตก็ไร้ค่าแต่เนื่องจากว่าเรามีภาคที่15ด้วยนะครับนั่นก็คือพระเยซูคริสต์กลับเป็นขึ้นมาฉะนั้นการเดินรูปที่สมบูรณ์แบบที่สุดก็คือมรรคาศักดิ์สิทธิ์เราต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพระเยซูคริสต์จนถึงภาคที่15นั่นก็คือภาคแห่งการกลับคืนชีพของพระองค์นะครับในบูชาขอบคุณในวันนี้พ่อคิดถึงพี่น้องทุกคนนะครับก็วันนี้ก็คิดถึงทุกคนที่ ได้ร่วมฟังบทเทศน์บทธรรมพี่น้องคริสตชนโดยเฉพาะผู้ที่มีพระคุณ ต่างๆนะครับที่ขอคำภาวนามาวันนี้แม้พ่อจะไม่ได้เอ่ยชื่อทุกคนนะครับแต่ขอให้มั่นใจว่า ขอให้ได้รับพระพรแห่งการกลับคืนชีพของพระเยซูคริสต์และพระองค์ประทับอยู่ท่ามกลางเรานะครับและเป็นสรณะให้เราได้ยึดมั่นในการที่จะต้องผ่านความทุกข์ยากลำบากต่างๆในชีวิตนี้เพื่อไปรับชีวิตนิรันดรกับพระองค์นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการที่จะ เฉลิมฉลองสมโภชไปวันนี้ตลอดแล้วก็ทุกๆวันนะครับในเราก็จะรำพึงภาวนาจากบทอ่านต่างๆถึงเรื่องพระเยซูคริสต์กลับคืนชีพนะครับสุขสันต์วันสมโภชปัสกานะครับหรือว่า Happy Easter หรือ Bona Pasqua หรือ Bonne Pâques นะครับแล้วก็ ขอพระองค์ได้โปรดคุ้มครองพี่น้องทุกคนด้วยเถิดนะครับไม่ว่าท่านจะสวดภาวนาขอพรใดๆขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการด้วยเถิดอาเมน